ได้เวลาละลายทรัพย์กับพุทราช็อคโกแลตละค่ะ จะสั่งแบบ 1 โลก็กลัวไม่พอกินจ้ะ ระดับเราปิดเทอมด้วย 3 โลจุกๆ ค่ะ เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ ใส่ลังโฟมมาเลย แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาในการกินนะคะ ประมาณ 2-3 วันก็น่าจะหมดอะนะคะ อย่าเพิ่งกินนะคะ เราต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็เป็นผลไม้พวกพุทราแบบเนี้ยค่ะ เขาจะไม่ปอกเปลือก เราต้องล้างดีๆ นะ มาใช้เป็นผู้เพียวไลท์ตัวนี้นะคะ ข้างหน้าจะไม่มีภาษาไทยเลยค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ข้างหลังอะค่ะ จะมีภาษาไทย เขาก็จะเขียนว่าน้ำยาล้างจาน เอ้ย ใช่ที่ฉันสั่งไปหรือเปล่า เป็นน้ำยาล้างผักจริงๆ นะคะ สูตรเอนไซม์ค่ะ แล้วก็กลิ่นมะนาวด้วยนะคะ บีบไปสักสองปั๊ม แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ ก็จะมีฟองแบบนี้ด้วยนะ 1 ขวด 1 ลิตรนะคะ ใช้ได้นานคู่เลยแหละ เห็นที่เป็นฟองอะค่ะ ล้างง่ายไม่ได้ยากนะ ล้างน้ำผ่านประมาณสองสามรอบก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กินของหรอย พร้อมมั่นใจว่ามันสะอาด แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆ นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่แม่บ้านแบบเราอะไม่ควรละเลย